เธอบอกว่ารักให้หนูได้ยิน อย่าเพิ่งบอกว่าไม่จริงเลยทำน้ำตาหนูไหลรินที่พี่พูดไปหนูก็เลยไม่อินก็วอนให้หนูเชื่อกัน เรื่องอดีต
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมกันทุกท่านด้วยเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม DARM CASTER นะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยเราก็เข้าสู่ 6,000 Subscriber เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็หลายคนอาจจะมองว่าน้อยนะครับสำหรับช่องกากาอย่างผมนะครับ แต่ว่า คือผมทำมาแบบทีละขั้นตอนนะครับคือผมเอาทีละพันพันพันนะครับผมจนถึงไปถึงหมื่นนะครับ ผมก็ <laughs> จะพยายามลงคลิปนะครับ ทุกคนก็โอเค ก็ใครที่ยังไม่ลืมผมเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะคนแค่ขอแค่1ไลค์ก็พอนะครับ โอเค ก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยติดเกม Free Fire นะครับทุกคนผมก็ขอโทษทีนะครับ ก็ อ่ะวันนี้เข้าเรื่องกันเลยนะครับผมเราอยู่ในเกม GTA SAN Online Server GLADE Open นะครับผม GLADE Open 24 ชั่วโมงนะครับ <laughs> GLADE Open 24 Hour นะครับ ก็ จะเปิด 24 ชั่วโมงนะครับผมสำหรับเซิร์ฟนี้จริงๆก็เปิดทุกเซิร์ฟเลยนะ 24 ชั่วโมงเนี่ยอาจจะแบบมีปิดบ้างนะครับผมมีแบบปิดเซิร์ฟนี้เนี่ยใครที่อยากดาวน์โหลดนะครับผมท้ายคลิปเลยนะครับผมสอนโหลดอยู่นะครับ เป็นตัว Lite นะครับผมซึ่ง ก็สอนละเอียดอยู่นะครับสำหรับตัวผมนะครับ <laughs> โอเค ก็ตอนนี้คนเล่นในเซิร์ฟเนี่ยประมาณ 9-10 คนเลยนะครับ จริงๆเนี่ยก็วันนั้นถึง 20 คนเลยนะครับ แต่ว่า วันนี้ก็คนอาจจะน้อยๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ทุ่มกว่าอยู่นะครับ เด็กๆเขาอาจจะแบบ อาจจะยังอาบน้ำอยู่นะครับ ตอนนี้โอเค ก็ วันนี้เนี่ยเราจะมา รีวิวแล้วก็ดูระบบภายในเซิร์ฟกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะก่อนนี้ก่อนอื่นเลยเนี่ยมันเป็นสคริปต์ของ สคริปต์ของอะไรวะ โอเค อันนี้มาตรงนี้นะมันจะเป็นที่รับของขวัญนะครับ ซึ่งสามารถกดกระโดดเพื่อรับตังค์เพื่อเริ่มชีวิตใหม่ในการเอาชีวิตรอดในเซิร์ฟได้เลยนะครับ นี่เราก็จะมีกระเป๋าหนึ่งใบนะครับ นี่ โอเค คุณได้รับเวล2คออีก 1,500นะครับผม point 20แล้วก็เงินอีก 1,000 บาทนะครับผมซึ่งมีรถแจกฟรีให้ด้วยนะครับ ก็ประเทศนี้ก็จะดีหน่อยนะครับ มีรถแจกฟรีนะครับ โอเค สามารถไปหางานทำได้เลยนะครับ ผมลืมปิดเสียงเกมครับผมเพราะว่า <laughs> ผมไม่เป็นไรไม่รู้นะครับ เสียงเกมมันชอบบั๊กคลิปที่แล้วแบบเสียงเกมนำเสียงผมเฉยนะครับทุกคน คือตะกี้เนี่ยผมหลุดนะครับ อยู่ดีแบบพูดไปพูดมาหลุดเฉยนะครับ ก็เลยมาเกิดที่เมือง SF นะครับผมซึ่ง เมืองหลักมันยังก็อยู่ LS นะครับ ก็คือลอสซานโตสเนาะ SF ก็คือซานฟรานซิสโกเอ้ยไม่ใช่หรือเปล่าวะ ซานอะไรสักอย่างนี่แหละครับนะ ก็ ใครที่มาเกิดเมืองนี้เนี่ยอยากไปเมืองที่ผมเกิดตะกี้นะครับ ก็สามารถมาขึ้นรถทัวร์ได้นะครับผมรถบัสเนาะ เนี่ยผมจะเดินทางไปที่เมือง LS นะครับผมซึ่งกด G เลยนะครับ เฮ้ยกด G โอเค เดี๋ยวผมรอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเครายละเอียดอะไรเนี่ยอยู่ใต้คลิปหมดนะครับลองไปดูได้นะครับผมก็เนี่ยผมนั่งรถมาเมือง LS นะครับผมซึ่งเสียค่าโดยสารประมาณแค่150 บาทเองนะครับก็ถือว่าโคตรถูกนะครับคือไปมาไปมาสบายเลยนะครับก็ อ่ะเดี๋ยวผมเอารถฟรีมาขับรีวิวแล้วก่อนเอ้ย ละกันนะครับ <laughs> ละก่อนเฉยโอเคก็มาเดี๋ยวเอารถมาเลยนะครับ มาเดี๋ยวมาเรามาดู อาชีพกันเลยนะว่ามีงานอะไรมากนะครับผมแบบ งานในเซิร์ฟให้ทุกคนทำนะครับว่า จะมีเยอะไหมนะครับก็น่าจะมีสัก30กว่างานนะผมค้นหาอาชีพถูกกฎหมายอาชีพนะครับผม นี่ครับผมงานคร่าวๆเลยนะครับ ก็ใครที่อยากหาเพิ่มเติมอะไรเนี่ยก็สามารถเข้ามาเล่นลองเล่นเลยนะครับผมก็นี่ครับ33งานเลยนะครับ ก็อาจจะมีงานที่บั๊กนะครับแต่ว่าถ้าแนะนำนะผมน่าจะเป็นงานฆ่าไก่นะครับ <laughs> อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ก็มันมีงานผิดกฎหมายสำหรับคนที่แบบ คือเอาง่ายคือในชีวิตจริงมันก็ต้องมีคนแบบทำผิดกฎหมายนะครับในเกมก็เลยต้องให้สมจริงนะครับก็ต้องมีแบบงานผิดกฎหมายเนาะก็นี้ผมรวมจุดสิ่งผิดกฎหมายนะครับผมมี12งานเลยครับผมสำหรับงานผิดกฎหมายนะครับ ก็ตรงนี้มีเซเว่นนะครับผมสำหรับใครที่หิวน้ำหิวอาหารนะครับผมสามารถกดเปิดแท็บนะครับผมกด H นะครับแล้วก็ ข้อมูลส่วนตัวนะครับตอนนี้ความหิวอาหารผม72ความหิวน้ำ58นะครับผมแล้วก็ผมจะไป ซื้อน้ำก่อนละกันนะครับ อ่ะ ก็ตอนนี้ก็เข้ามาสู่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยทับ buy food นะครับผมก็โอเคทับ buy food เลยนะครับ นี่ครับผมก็ให้ทุกคนเนี่ยซื้อโค้กก่อนละกันนะครับหรือว่าซื้อน้ำอะไรก็ได้นะเดี๋ยวผมซื้อน้ำโค้กเลยละกันเผื่อมันจะ ได้เยอะนะครับซื้อพิซซ่าอีก199นะครับผมก็ประมาณนี้เลยครับแล้วก็เดินออกไปนะครับก็มันก็จะเพิ่มได้เยอะมากเลยนะครับแค่ซื้อแค่2อันนะครับมันจะได้10กว่าอันเลยนะครับ มาที่กด H นะครับผมก็กด H นะครับผมแล้วก็มากระเป๋าเก็บอาหารนะครับผมตรงนี้นะครับแล้วก็ มาที่ กดที่พิซซ่านะครับผม10นี่ครับนี่มันก็จะได้ค่าความหิวเพิ่ม50หน่วยเลยนะครับแล้วก็กด H อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อกินน้ำนะ กระเป๋าเก็บอาหารนะผมจากนั้นไปที่โค้กนะครับนี่เพิ่มอีก35นะครับ โอเคก็กด H มาดูครับข้อมูลส่วนตัวนะครับตอนนี้ ความหิวน้ำ ลดอีกแล้วเดี๋ยวผมขอกินอีกนะครับผมก็กินไปอีก35หน่วยเดี๋ยวก็ดูเช็คข้อมูลส่วนตัวนะครับ ก็มีความหิวอาหาร98นะครับผมความหิว น้ำอีก101นะครับก็สบายมากแล้วนะครับผมก็สามารถมาทำงานได้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย อีกประมาณสักคลิปหน้านะผมก็จะมีผมจะสอนทำงานในเซิร์ฟนี้นะผมเตรียมตัวรับชมได้นะครับผมว่าทำงานเนี่ยจะเป็นยังไงนะผมสำหรับผมเนี่ยที่ โคตรขี้เกียจในการทำงานในเกมมากเลยนะผมเป็นคนที่เบื่อมากเลยนะครับแต่ว่า แต่ตัวเองเนี่ยอยากได้ตังค์นะผมแต่เราจะขี้เกียจไม่ได้แล้วทุกคนก็ โอเคประมาณนี้เลยใครที่อยากทำใบขับขี่ทำใบบัตรประชาชนเนี่ยอุ้ย ก็สามารถไปที่ ทับ GPS แล้วก็สามารถไปที่สถานที่ได้เลยนะครับ ค้นหาสถานที่นะผมมาที่ทำใบขับขี่นะครับแล้วก็ มีตรง อะไร City Hall นี่ก็คือทำบัตรประชาชนนะครับแต่ไม่จำเป็นเท่าไหร่เนาะทำใบขับขี่ดีกว่านะครับก็ โอเคสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับมาสอนกินน้ำกินอาหารมีรีวิวระบบอะไรเดี๋ยว งานเดี๋ยวค่อยทีหลังแล้วกันเนาะเพราะว่าผมยังไงผมก็ได้ทำเซิร์ฟนี้อยู่แล้วนะครับผมทุกคนตอนนี้มีเด็กกระโปรงมาปัดหน้าอุ้ยผู้เล่นนะครับผมเดี๋ยวเขาแบบมาเม้นด่ามาเม้นว่าผมแบบ พี่จะด่าผมทำไม โอเคก็ใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ อยากให้ผมรีวิวละเอียดกว่านี้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนเนาะเพราะว่าผมไปรวมที่สอนโหลดด้วยนะครับ โอเค ทุกคนแล้วเจอกันนะครับผมในคลิปสอนโหลดนะครับก็ซึ่งจะรับชมต่อไปเลยนะครับโอเคแล้วเจอกันนะครับผม สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงสอนโหลด GTA GLADE Open 24 Hour นะครับผมก็ จริงๆผมจะอ่านง่ายๆก็คือ GTA GLADE RP นะครับผมก็ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเป็นตัว Lite ก็คือตัวที่แบบใช้พื้นที่น้อยกว่าตัวเต็มนะครับก็ใครที่มีแบบพื้นที่น้อยๆเนี่ยแนะนำให้ลงตัวแบบตัวเหมือนผมเลยนะครับผมตัว Lite นะครับซึ่งกินไปพื้นที่ประมาณเกือบ1จิกนะครับสำหรับบางคนนะ แต่โอเคก็ใครที่ลงตัวเต็มเนี่ยก็ ไปดูคลิปอื่นเอาละกันเนาะแมนก็ช่องอื่นเอาละกันนะครับก็ ตัวเต็มก็ลงง่ายนะจริงๆแต่วันนี้ผมจะมาสอนเป็นตัว Lite นะครับซึ่งประหยัดพื้นที่ดีนะครับโอเค ก็อันนี้มีลิงก์กลุ่มอะไรมากมายครับผมมีการ donate นะผมเปิดรับสมัครตำรวจวันที่10นะครับเวลา2 ทุ่มนะครับผมก็วันที่10เดือนนี้นะครับน่าจะใช่เนาะ โอเคก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับผมก็อันนี้มันจะให้เป็นลิงก์เว็บเลยนะครับผมให้เราเข้าไปนะครับนี่มันก็เป็นตัวนี้นะครับผมซึ่งการที่เราอยากเอาไฟล์GTA เนี่ยมาแต่ละอันเนี่ยเราก็ต้องมาดูตามนี้ครับผมอันแรกเนี่ยคือ GTA Lite ครับผมก็กดเข้าไปเลยนะครับนี่ โอเคอันนี้มันคือ APK ตัว Lite นะครับผมก็ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับผม build นี่ครับ กดดาวน์โหลดเลยนะครับผมก็มันก็จะขึ้นตัวข้างบนนี่ครับ โอเคนี่กดเปิดไฟล์เลยนะครับผม เอ้ยจริงๆนะกด อ๋อจริงๆยังไม่ต้องกดเปิดนะครับแต่ก็ต้องไปแตกไฟล์นะผมนึกว่ากดเปิดแล้วมันแบบจะติดตั้งนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะ โอเคตอนนี้เราดาวน์โหลดAPK 1.0.3.8 เป็นที่เรียบร้อยนะผมนี่ APK Serve Get RP นะครับก็ต่อไปเลยเนี่ยก็ให้ทุกคนเนี่ยดาวน์โหลด Data Lite นะครับผมซึ่งมันจะเป็นอันสุดท้ายนี่ครับผมเอ้ยอันแบบรองสุดท้ายนะครับตรงนี้นะครับผม โอเคนี่ครับผม Data GTA Get นะครับผมสำหรับ อันนี้เป็น Data V2 นะครับซึ่งดาวน์โหลดมาเลยนะครับผม ก็โอเคครับตอนนี้ก็กำลังดาวน์โหลด Data ใครที่มี Data V2 Data อะไรเนี่ยไม่ต้องแค่ติดตั้ง APK ก็พอนะครับผมนะ ก็ง่ายๆเลยเนาะโอเค แต่นี้ผมจะมาดาวน์โหลดให้ทุกคนดูเลยนะครับเพราะว่าพื้นที่ผมเยอะหน่อยโอเค อันนี้ก็เป็นโฆษณาอันนึงนะครับอันนี้เป็นAPK ตัวเต็มนะครับอันที่2นะครับอันที่3ก็เป็นData สำหรับคนลงตัวเต็มนะครับ โอเค OBB ก็สำหรับคนลงตัวเต็มนะครับ APK Lite GTA Lite แล้วก็ APK Lite เนี่ยอันแรกนะครับผมส่วนData ของ APK Lite เนี่ยมันก็จะอยู่อันที่ 4 นะครับนับลงล่างเลยนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะ โอเค ก็ตามนี้เลยนะครับผมซึ่งแอปแตกไฟล์ในการแตกไฟล์เพื่อที่จะดาวน์โหลด GTA SAN เนี่ยก็จะใช้เป็นEs File Explorer นะครับผมซึ่งเป็นแอปที่ถือว่าดีมากเลยนะครับในระดับหนึ่งนะครับผมใช้แบบแตกไฟล์บ่อยนะครับมากเลยนะแตกไฟล์ทั้งไฟล์อะไรเยอะแยะมากมายครับผมก็ถือว่าถ้าดาวน์โหลดไว้เนี่ยก็จะเป็นการดีมากเลยนะครับก็นี่ครับผมลิงก์ดาวน์โหลดนะเดี๋ยวผมกดเปิดไปเลยนะครับนี่ผม ก็สามารถติดตั้งได้เลยนะครับไม่มีปัญหาเนาะถ้าลิงก์เสียก็บอกผมได้นะครับก็ โอเคอันนี้ก็กำลังดาวน์โหลดนะครับผมโอเคเน็ตช้านะ โอเค รอสักครู่หนึ่งนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในแอป Es File Explorer เลยนะครับผม ก็ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันเลยครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาสู่หน้าแอป Es File Explorer นะครับผมก็ โอเคตอนนี้มันเป็นหน้าแอปนะครับผมก็ให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปที่ Internal Storage มุมซ้ายบนเลยนะครับผมตรงนี้นะครับก็จากนั้นเนี่ยให้ไปที่ดาวน์โหลดนะครับก็โอเคมุมซ้ายบนนะครับนี่ตรงนี้นะครับ ใครที่ไม่เห็นเนาะโอเค ก็จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยไปติดตั้ง build APK นะครับผม 1.0.3.8 ตรงนี้นะครับผมนี่กดติดตั้งเลยนะครับ กดติดตั้งเลยนะครับนี่ โอ้ถ้าเขาถามว่าอนุญาตให้แอปที่แหล่งไม่รู้จักอะไรก็กดเปิดอนุญาตไปนะครับก็แค่นี้แหละนะครับกดเสร็จนะครับผมจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยมาแตกไฟล์ data GTA GLADE นี่ครับผม ก็ถ้าใครมี data v2 ก็ใช้ได้นะครับผมใช้ได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าของผมใช้อันนี้แล้วกันเนาะตามที่เขาให้มานะครับ data GTA GLADE นะครับผมนี่โอเคกดเพิ่มเติมมุมขวาบนนะครับกดแตกไฟล์ไปที่กดตกลงนะครับผมก็ประมาณ1จิกเลยนะครับก็รอสักครู่หนึ่งเนาะโอเค โอเคครับตอนนี้ผมก็แตกไฟล์ Data GTA GLADE เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม Data ตัวเข้าออนไลน์เนาะถ้าไม่มีก็ไม่สามารถเข้าเกมได้นะครับผมก็ เข้าไปเลยครับผมจึ๊บ เข้าไปที่ com.rockstar game ไฟล์ครับผมแตะไปอีกทีนึงนะครับแล้วก็ไปที่ SAMP ตรงนี้นะครับผมโอเค จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนมาดูตรงใบเหลืองบรรทัดสุดท้ายนะครับผมกดแตะเข้าไปนะครับผมกดเวลานี้เท่านั้นนะครับหรือว่าเสมอก็ได้เนาะ กดแก้ไขมุมซ้ายบนครับจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยมาเปลี่ยน unique name นะครับ เอาอันนี้เนี่ยให้ทุกคนเนี่ยตั้งชื่อแบบดีๆหน่อยนะครับไม่ต้องตั้งแบบหยาบคายนะโอเค ให้ตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับผมก็สมมติผมนะครับดามนะครับ ดามเทสแล้วกันเนาะโอเคให้พิมพ์ใหญ่อยู่ข้างหน้านะครับผมพิมพ์ใหญ่อยู่ข้างหน้าชื่อนะครับนี่ประมาณนี้เลยเนาะ โอเคก็ ประมาณนี้เลยครับแล้วก็ลบแฮชแท็กข้างหน้า name นะครับผมก็อย่าลืมลบแฮชแท็กข้างหน้า name ด้วยนะครับก็ให้ name เป็นสีม่วงตัวหนังสือเราเป็นสีดำนะครับกดบันทึกมุมขวาบนนะครับกดออกมาเลยนะครับบันทึกแล้วนะ กดออกมาจนถึงหน้า com.rockstar game นะครับตรงนี้นะครับ กดค้างนะครับผมกดตัดหรือคัดลอกก็ได้ครับกดตัดนะครับเพื่อประหยัดพื้นที่เนาะกดออกมาจนถึงหน้านี้นะครับผมไปที่ Android นะครับ Data ครับผมกดวางนะครับ ก็เรียบร้อยนะผมสำหรับการลง GTA SAN Online Server Server GSRP เนาะโอเคกดต่อไปนะครับ โอเค โอเคครับทุกคนก็มาแล้วครับผมสำหรับเกม GTA SAN นะครับ ก็นี้เดี๋ยวผมขอปิดเสียงเกมเลยนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขอปิดเสียงเกมเลยนะครับผมมาที่ Multiplayer เลยนะครับเดี๋ยวมาสอนสมัครด้วยนะครับอันนี้เป็น APK เวอร์ชัน 1.0.3.8 นะครับก็ <coughs> เป็นเวอร์ชันที่ใหม่อยู่นะโอเคแต่ไม่ใหม่มากเนาะโอเค โอเคผมนี่ครับมาหน้านี้แล้วเนาะโอเค คุณยังไม่มีบัญชีกรุณาล็อกอินนะครับ GTA GLADE Open 24 Hour นะครับ ก็ อัน <coughs> นี้ให้สมัครสมาชิกโดยการใส่รหัสผ่านนะครับผมตั้งรหัสผ่านเลยนะครับผมเอาเป็น D 6 ตัวเลยนะครับก็กดถัดไปสมัครสมาชิกนะครับจากนั้นเนี่ยทุกคนล็อกอินอีกทีนึงโดยการกด D 6 ตัวเหมือนเดิมนะครับ ก็ล็อกอินนะครับผมมันจะเซ็นเซอร์เลขนะครับผมก็ โอเคทุกคนก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับการเข้าเกมก็ถือว่าโหลดง่ายมากเลยนะครับผมใครที่ดูผมมาบ่อยๆแล้วอาจจะไม่ได้ดูผมสอนโหลดนะครับใครที่มาดูในถึงจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับที่ดูตั้งแต่ผมสอนโหลดจบเลยนะครับผมก็ ในการทำคลิปของผมเนี่ยมันไม่ได้ค่อยได้รายได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าคลิปสอนโหลดมันจะติดเหลืองนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะติดเพราะอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมทำคลิปผมก็ไม่ได้หวังรายได้อะไรมากเนาะโอเค ก็ แล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายครับโอเคสำหรับคลิปนี้เจอกันเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ
Do you think you're better off alone?